บันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยความร่วมมือเพื่อการดำเนินงาน ระบบขนส่งมวลชนจังหวัดปทุมธานีภายใต้โครงการศึกษาความเหมาะสมออกแบบและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมระบบขนส่งมวลชนจังหวัดปทุมธานีในวันนี้กระผมนายธนเทพเดชโชติพลผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนา
การกระจายตัวของชุมชนที่มีลักษณะเป็นแบบหลายศูนย์กลาง ปัญหาหมอกควันจากก๊าซพิษในอากาศ และปัญหาฝุ่นละอองอนุภาคขนาดเล็ก ปัญหาการจราจรติดขัด สวัสดีครับ ผมน้องปทุม วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาบอกเล่า
นะเพราะฉะนั้นบนจักรยานบนเร็วห้อยใต้รางแต่บนรางเป็นเลนจักรยานขี่ออกกำลังกายด้วยลง MOU เพราะว่ากระบวนการขั้นตอนนั้นเนี่ยนะฮะยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับแต่ขณะเดียวกันวันนี้ท่านให้เกียรติมานั่งแล้วก็ถ้ามีอะไรติดขัดท่านก็จะให้คำแนะนำนะฮะถือว่าวันนี้เป็นทุกท่านที่มาร่วมทำ MOU ในวันนี้ทุกท่านซึ่งพิธีกรได้เอ่ยไปหมดแล้วนะครับว่ามีท่านผู้ใดบ้างนะต้องเรียนว่าที่ต้องรบกวนทุกท่านวันนี้นะเพราะโครงการนี้
นะครับ แล้วเส้นทางที่ท่านนายก ได้กรุณานำเสนอเนี่ยก็ถือเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางหลักนะครับที่จะเชื่อมต่อนะครับผมดูง่ายๆนะครับว่าถ้าเราแบ่งปทุมธานีออกเป็นสองฝั่งก็คือเรามีที่ ถนนพหลโยธินนะครับเป็นเส้นแบ่งนะครับมันก็จะเป็นการเชื่อมฝั่ง ตะวันออกตะวันตกของปทุมธานี นะครับซึ่ง จะเป็นการเชื่อมเส้นเลือดใหญ่สองเส้นนะครับระหว่างสายเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงกับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว นะครับก็จะ สามารถนำความเจริญ ให้กับจังหวัดปทุมธานีได้อย่างยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปครับก็ขอบพระคุณครับ
ขวาตามเข็มนาฬิกานะครับน้องๆทีมงานนะครับทุกท่าน ครับในช่วงนี้เป็นช่วงของนะครับพิธีลงนามนะครับทำความเข้าใจ MOU ซึ่งมีทั้ง 20 หน่วย
หนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของจังหวัดปทุมธานีนะคะในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือเพื่อดำเนินการพัฒนาระบบขนส่งมวล
ประธานในพิธีท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่าน
ท่านร้อยตำรวจเอกตรีรุป ธูปกระจ่างท่านนายกเทศมนตรีนครรังสิตท่านนายกสุภารมณ์โลทกะท่านนายกเทศมนตรีเมืองคูคตท่านหน้าค่ะ
ครับขณะนี้รอท่านผู้มีเกียรติทั้ง 20 หน่วยงานนะครับได้นะครับทำบันทึก โอเคไหมครับช่างภาพโอเคไหมครับ
สักครู่หนึ่งนะคะ มีกล้องทางด้านหลังด้วยนะคะ
คือโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะผมมองว่าเอาง่ายๆดีกว่าในชีวิตผมผมว่าโครงการนี้ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมแล้วกันนะฮะเพราะนั้นผมถือว่าเราก็มีความสำคัญกับจังหวัดปทุมธานีมากที่สุดที่จะพลิกฟื้นปทุมธานีที่ปัญหาเรื่องรถติดต้องแก้เป็นระบบ นะครับเพราะนั้นเราประชุมร่วมกันมาในช่วง2 ปีที่ผมรับงานมาวันนี้ครบ2 ปีพอดีนะครับแล้วท่านประธานหอการค้าประธานอุตสาหกรรมประธานการท่องเที่ยวทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะทางท่านขนส่งนะแล้วหลายๆฝ่ายที่ผมประชุมมา2 ปีเนี่ยวันนี้เห็นเป็นรูปธรรมแล้ว ไม่ใช่เรามาพูดลอยๆแล้วก็ไปโกหกประชาชนไม่ใช่นะแล้ววันนี้เป็นการนับหนึ่งแล้วที่ทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องมาร่วมมือกันเพราะว่าการที่ นะฮะโมโนเรลจะเกิดได้เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเอ้ยอบจ.ทำได้ไม่ใช่แต่ทุกหน่วยงานต้องร่วมกันเพราะว่าในพื้นที่ที่พาดผ่านทุกคนต้องทำ MOU กันหมดนะครับไม่ใช่ว่าธนารักษ์ชลประทานทางหลวงนะแม้แต่ประปาไฟฟ้าทุกองค์กรต้องร่วมกันเพราะนั้นวันนี้เราก็มาดูว่าองค์กรไหนบ้างที่เกี่ยวข้อง20กว่าองค์กรนะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณจริงๆท่านผู้ว่านะรฟม.ท่านภัคพงศ์ท่านมาด้วยตัวท่านเองท่านให้ความสำคัญเพื่อเป็นการยืนยันว่ารฟม.กับอบจ.ปทุมเนี่ยจับมือกันอย่างเหนียวแน่นแน่นอนโครงการนี้นะครับเพราะนั้นเราสบายใจเลยว่าเกิดได้แล้วผมมั่นใจว่าเกิดได้เกือบ 100% แล้ว เพราะอะไรเพราะว่า งบประมาณในการที่จะศึกษาค้นคว้าวิจัยเนี่ยอบจ.เราเตรียมพร้อมไว้แล้วเรามีแล้ว ผู้ที่จะมารับช่วงในการที่ลงทุนนะในเฟสที่1เฟสที่2เฟสที่3เฟสที่5เราเตรียมไว้5เฟสพร้อมแล้วที่จะมาลงทุนไม่ว่าจะกลุ่มทุนจากจีนกลุ่มทุนจากญี่ปุ่นเราเอาจับมือคุยกันแล้วเพราะนั้นเพียงแต่รอการค้นคว้าวันนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วเมื่อมีการ ตั้งงบประมาณเบิกงบประมาณไปศึกษาค้นคว้าปุ๊บใช้เวลาเท่าไหร่ก็พอดีผมมองว่าในรัฐบาลหน้านะถ้าผ่านครม.ได้ทุกอย่างจบแล้ว นะครับผมดีใจอย่างยิ่งที่ว่าที่เราคิดมาตลอดว่าจะแก้ปัญหายังไงแล้วเราจะยกระดับปทุมธานีให้ขึ้นมาอยู่จังหวัดน่าอยู่1 ใน 3ให้ได้ นะครับ เพราะนั้นถ้าวันนี้เกิดแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจำเป็นต้องทำให้เกิด นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในปี 70 เนี่ยนะฮะ สวนสัตว์แห่งประเทศไทยจะมาอยู่ที่คลอง 6นะครับจะย้ายจากเขาดินออกมาหมดแล้วแต่ปี 70 ต้องเสร็จตามที่พระองค์ท่านได้พระราชทานที่ดิน 300 ไร่แต่ถ้าเราไม่เชื่อมต่อการสื่อสารมวลชนตอนนี้เนี่ยแล้วจะเกิดขึ้นได้ยังไง นะพี่น้องเราจะมาสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะจะมาเจอสภาพรถติดอะไรแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมรองรับโครงการนี้ให้ได้ โอเคนะขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจแล้วก็ต่อจากนี้ไปจะมีความคืบหน้าเป็นระยะระยะระยะซึ่งจะ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไปเป็นระยะนะขอให้มั่นใจได้ว่าเราทำแล้วการทำ MOU วันนี้ต้องไม่วูบวาบทำแล้วก็หายไปไม่ใช่ต้องมีการคืบหน้าเป็นรูปธรรม